สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะแบ่งปันการเย็บใบตองนะคะค่ะเป็นการเย็บใบตองเป็นรูปแบบแจกันค่ะเป็นสองส่วนนะคะการเย็บกลีบกุหลาบและการถักตะขาบมีในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะค่ะบางคลิปบางตอนก็จะรวบรัดนะคะค่ะให้ท่านดูย้อนหลังได้ค่ะ ค่ะเลือกใช้ใบตองที่ตรงๆนะคะดูจากเส้นใยที่อยู่ในใบตองความกว้างเราตัด3เซนค่ะความยาวในตัวอย่างตัด8นิ้วนะคะค่ะหรือตามต้องการค่ะ ค่ะ พับลงมา2นิ้วครึ่งนะคะตรงนี้อีกด้านหนึ่งพับลงมาเป็นมุมฉากค่ะ ค่ะเท่าๆกันนะคะ2ด้าน ค่ะพับทบครึ่งค่ะ ค่ะ พับใบตองพลิ้วมาด้านข้างนะคะ ค่ะจับตรงๆค่ะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะพับพลิ้วนะคะ ค่ะ เท่ากันทั้งสองข้างนะคะตรงนี้เราใช้ข้อนิ้วมือเราเป็นหลักก็ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะจับพับลงมาค่ะ พับเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะกลีบกุหลาบ ค่ะพับตรงลงมาค่ะ ด้านหลังก็เหมือนกันค่ะ1กลีบที่2ข้างบนค่ะ ตรงนี้ก็จะประมาณ 3-4 มิลนะคะ ระยะห่างก็เท่ากันค่ะ ปลายกลีบถึงตรงนี้ก็ประมาณ3เซนนะคะ ค่ะเย็บแบบด้นถอยหลังค่ะ ค่ะเพิ่มระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเท่ากันทั้งหมดค่ะค่ะ3มิลนะคะ ค่ะ กลีบที่1ที่2ที่3ค่ะต่อไปเป็นกลีบที่4ค่ะ กลีบที่5คือกลีบที่ยาวที่สุดของงานนะคะ ค่ะเราเลือกใช้ใบตองตามขนาดต่างๆได้ค่ะ ค่ะ จับเบาๆนะคะ พับลงมาสองข้างให้เท่ากันค่ะ ค่ะ นำกลีบที่เย็บแล้วนะคะมาสอดใส่กลีบที่5นี่ค่ะ ค่ะแล้วก็เย็บ
ค่ะจับตามความถนัดนะคะ ถ้าท่านถนัดด้านไหนก็ให้ทำด้านนั้นได้เลยค่ะ
ต่อไปเป็นกลีบที่ 4 3 2 1 ลดระดับลงเรื่อยๆนะคะ ค่ะทุกกลีบนะคะเราจะเย็บแบบนี้ค่ะเริ่มที่ขนาดที่ 2 3 4 5 ค่ะแล้วถัดมาเป็น 4 3 2 1 ลดหลั่นลงตามลำดับนะคะการเชื่อมต่อก็เอามาสอดเข้าด้วยกันเลยนะคะ ค่ะคลิปออกนิดนึงนะคะ ค่ะ นี่ค่ะกลีบที่ 1 กลีบที่ 2 จะอยู่ตรงกันค่ะ เย็บข้างล่างนี่นะคะตามรอยพับของใบตองค่ะให้ขนานลงมานะคะจับจีบเท่าๆกันค่ะกลีบที่ 1 ไม่ต้องเย็บค่ะ ด้านหลังเจียนงานตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะใช้ขวดน้ำพลาสติกหรือแก้วน้ำนะคะที่มีความสูงประมาณ4 นิ้วที่ 1 อย่าลืมเอาออกนะคะ ค่ะเพราะว่าเราจบด้วยกลีบที่ 1 แล้วนะคะ ค่ะนำมาสอดเข้าด้วยกันค่ะ เย็บตรึงนะคะทั้งด้านบนและด้านล่างค่ะ แก้วน้ำกับใบตอง ต้องมีขนาดพอดีนะคะ กลีบกุหลาบที่ใช้เย็บแต่งฐานข้างล่างแจกันนะคะ ตัดกว้าง3เซนเท่ากันค่ะ ยาว9เซนค่ะ ค่ะพับเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเย็บเป็นแนวตรงแค่นั้นเองค่ะ ค่ะระยะห่างเท่ากันทั้งหมดนะคะ ค่ะประมาณ3มิลถึง4มิลค่ะ ตรงนี้ก็ให้ปลายเท่ากันทั้งหมด โฟมหนา1นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลาง3นิ้ว ตรงนี้เท่ากับฐานตัวแจกันนะคะ ใบตองที่เย็บขนาดพอดีกับโฟมนะคะค่ะเสร็จแล้วมาเย็บเชื่อมต่อให้เป็นวงค่ะ ตรงนี้ประมาณ1นิ้วค่ะ ตรึงเข็มหมุดโดยรอบเลยค่ะ นำตะขาบมาปิดตรงฐานข้างล่างให้เรียบร้อยนะคะ แจกันก็เหมือนกันนะคะ ติดตะขาบค่ะ ติดหน้าหลังให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะเวลาใช้งานนะคะ วางตัวแจกันลงไปบนฐานค่ะ ค่ะใส่น้ำนะคะในแก้วน้ำข้างในค่ะ นำดอกไม้เสียบลงไปค่ะ ค่ะเราก็จะได้แจกันนะคะที่เป็นรูปแบบใบตองค่ะสามารถนำไปประยุกต์ต่อยอดเข้ากับงานของท่านได้นะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ